อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายอาคมเสียสุภไทยเนาะ ผมบินมาถึงเกาหลี วันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปวิดีโอนี้ผมอัดส่งให้พี่สนองวรรณษาเผื่อพี่น้องชาวแรงงานไทยที่กำลังอยากมาทำงาน จะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ของผมเป็นฟาร์มหมู งานผมไม่มีอะไรมาก ก็เดินดูหมูที่กำลังใกล้คลอด แล้วก็รอฉีดยาให้ลูกหมูที่คลอดออกมา งานบางงานก็สบายหรือไม่สบายมันก็ต่างกันครับ ของผมมันเป็นงานสห ซี พี นะครับ มันไม่ใช่งานฟาร์มครอบครัว มันก็เลยแบบใหญ่มีหมูแม่พันธุ์หลายพันตัว ก็ลูกหมูก็จะประมาณคล้ายเท่านี้ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อนี้สนองวรรณษาสีมีบรรยากาศการทำงานฟาร์มไม่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ งานเกาหลีใต้นะครับ ผมเกี่ยวกับงานเกษตรปศุสัตว์นะครับเนาะเมื่อนี้ก็มีงานฟาร์มหมูมาฝากพี่น้องนะครับเด้อก็เป็นของน้องน้องชายส่งมาให้เบิ่งนะครับ ผมเป็นบรรยากาศการทำงานในในโรงหมู แต่ว่ากะรายละเอียดหรือว่าอย่างต่างๆเพิ่นกะบ่มีให้ดอกมีแต่ภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมว่านี่คือบรรยากาศของงานสวนหมู เงินเดือนสองล้านแปดนะครับพี่น้อง เงินเดือนสองล้านแปดหยุดทุกวันอาทิตย์ วันพุธทำโอ ถึงสามทุ่มนะครับผมจะได้เงินอยู่สองล้านแปดแสนวอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยกะประมาณเจ็ดหมื่นบาทนะครับสำหรับเหรียญเงินตอนนี้กำลังดีนะครับพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องคนไทยคนไหนที่กำลังจะสอบมากับ EpS ได้มาตกฟาร์มหมู เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่า งานฟาร์มหมูเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องขอบคุณน้องแซ่นะครับ คุณอาคมนะครับเด้อที่ส่งอ่าคลิปบรรยากาศการทำงานในฟาร์มหมูไม่ไม่เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม
อ่ายังไงก็ฝากพี่น้องทุกคนติดตามพี่สนองวรรณษาด้วยนะครับ เผื่อใครอยากรู้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ แรงงานที่มาที่เกาหลีนะครับผมขอบคุณครับ
งานไม่มีอะไรมากครับพี่สนอง วันๆก็แค่เดินดูหมูคลอดแล้วก็ ทำคลอดให้ลูกหมูแล้วก็ฉีดยาลูกหมูแค่นั้นแหละครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศในฟาร์มหมู ที่คุณอาคมส่งมาให้นะครับเด้อ สำหรับน้องๆแรงงาน EpS ที่กำลังสอบหรือกำลังรอสัญญาจ้าง หรือ ใครที่ได้สัญญาจ้างเกี่ยวกับงาน ฟาร์มหมูนะครับผม นี่ก็คือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเอามาให้พี่น้องได้ดูนะครับผม สำหรับคุณอาคมก็บอกว่าวันๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร มาทำคลอด ให้ลูกหมูนะครับผมมาทำคลอดให้หมูแล้วก็เดินดูหมูเพราะว่าน่าจะเป็นฟาร์มใหญ่เป็นฟาร์มที่ขนาดใหญ่แล้วก็ เป็นของบริษัทใหญ่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมาเจองานฟาร์มธรรมดานะครับเนาะอาจจะมีสวนมีหยังบ้างอันนี้ก็น่าจะหนักจักหน่อยอาจจะหนักกว่านี้ แต่ถ้าได้มาเจองานหมูอย่างเดียวเลี้ยงหมูอย่างเดียวแบบนี้ก็ น่าจะสบายครับพี่น้อง แต่ว่ากะในเกาหลีงานในเกาหลีมันบ่ได้คือกัน บ่รู้ว่าผู้ใดสิมาตกแบบไหนเนาะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องคนไทยเฮาที่กำลังจะมานี่ ขอให้ทุกคนโชคดีได้มาเจองานดีๆทุกคนก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ก็มาเกาหลีก็ก็คือว่าแล้วแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ สนองวรรณษากะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลัง มีอันใดจะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึงเนาะครับเนาะอาจจะเป็นงานก่อสร้างเดี๋ยวคลิปหน้ามีเวลาจะเอาคลิปงานก่อสร้างมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งหมูไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ งานเกษตรในเกาหลีงานฟาร์มในเกาหลีมันก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมนี่ก็มีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีเวลาผมจะเอาแนวอื่นมาให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกาหลีเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะมีเวลาก็จะเอา อัปโหลด การทำนาของเกาหลีมาให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆผมบ่ค่อยมีเวลาทำงานทุกวันนะมื้ออื่นก็เป็นวันหยุดนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนก็เป็นวันหยุดเดือนเดือนมิถุนายนนี่ตามโปรแกรมนี่จะหยุดอยู่สิบวันเลยวันที่หนึ่งแล้วก็ วันที่สี่ ห้า หกนี่ก็หยุดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ทั่วไปอีกก็ประมาณสิบวันนะครับผมแต่สำหรับงานสวนนี่งานวันหยุดก็น่าจะมีมีประมาณ สี่วันนะครับผมอาจจะหยุดสี่วันคือจังของคุณอาคมนี่ หยุดทุกวันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธก็ทำเป็น โอ ที นะครับผมก็จะได้เงินอยู่ที่สองล้านแปดแสนวอนกะประมาณ เจ็ดหมื่น บาทประมาณนี้นะครับเนาะเหรียญเงินกำลังดีพี่น้องคนไหนมากก็เอาไปเป็นตัวอย่างก็มามาดูได้นะครับนี่คือการทำงานของฟาร์มในเกาหลีใต้มันก็มีหลายอย่างนะครับเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างงานฟาร์มหมูที่คุณอาคมส่งมาให้เบิ่งก็ต้องขอบคุณน้องไส้หลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะน้องๆแรงงาน EpS เฮาอยากมากก็ลองศึกษาหาข้อมูลลองเบิ่งนะผู้ใดกำลังเรียนภาษาอยู่แต่สอบรอบเกษียณนี่ก็ขอให้สอบผ่านกันทุกคนก็แล้วกันนะครับเนาะผู้ใดอยากเรียนภาษาเรียนออนไลน์ก็ได้เรียนทาง Facebook ก็ได้เรียนทาง YouTube ก็ได้หรือว่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อุดรธานีก็มาเรียนที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรก็ได้นะครับเด้อว่าสนองวรรณษาก็เรียนอยู่หั่น อ่าลูกสาวสนองวรรณษาเรียนอยู่นี่อยากมางานนี่มันมีหลายประเภทงาน มางานเกษตรปศุสัตว์งานก่อสร้างหรือว่างานอุตสาหกรรมกะลองสมัครสอบมาลองเบิงหาศึกษาหาข้อมูลลงเบิงนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน ฝากไว้แค่นี้ ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ มาหากินบักหมอนครับพี่น้องหลังเลิกงานครับผม บักหมอนกำลังออกกำลังสุกครับพี่น้องเอ้ย โอ้หวานตัวเนี่ย โอ้หวานดีตัวเนี่ย หวานหวาน ริมคว้างกะไร อยู่ริมคว้างกะไร แต่ว่ามื้อนี้ค่ำแล้วไม่ได้ไป เอาแถวนี้ละ เอ้ยมา คนบ้านนี่เขาเจ้าเขาเจ้าก็กินอยู่ด้วยครับพี่น้อง เห็นเขาเจ้าขาย เห็นเขาเจ้าขายกันในตลาดโอซันนี่ ฮอตละห้าพันก็ได้บ่หลายเด้ เอ้ยบ้า มันเกาหลีพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวนะครับผม นี่นี่ โอ้ยวะ อืม อืม เพราะว่าเป็นยา จักเป็นยายังบ่รู้ จักน้อยนอนก็หลายนอนเต็มเลยจักน้อยนี่ กำลังเริ่มมา เออ มันนอนคือตัวอย่างวะเนี่ย ขาวๆ เป็นเพี้ยเพี้ย มีชีวิตแล้วนี่ โอ้ไปฟังหน่อยกันนะ โอ้ล่วง โอ้ล่วงแบบนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้แซ่บแซ่บ คนละคนกันสิว่าเลยโอ้ยบ่แซ่บครับทำท่าแซ่บเพื่ออะไรว่าเนาะ แซ่บไปเลย กำลังดำ โอ้ยขนาดพี่น้องเอ้ย